ที่ห้องประชุมหนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าจังหวัดปัตตานีพลโทไพศาลหนูสางแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ให้การต้อนรับคณะเครือข่ายโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นำโดยนายอับดุลอาฟิดฮิเลประธานเครือข่ายโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าเยี่ยมและพบปะแม่ทัพภาคที่สี่ร่วมแสดงความยินดีในโอกาสรับตำแหน่งใหม่พร้อมประสานความร่วมมือและสานต่อนโยบายในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่โดยมีผู้บังคับบัญชาของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าร่วมให้การต้อนรับค่ะ
ด้านนายอับดุลฮาฟิซ ฮิเล ประธานเครือข่ายโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นตัวแทนกล่าวแสดงความยินดีกับแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ คนใหม่ ว่าวันนี้ทางคณะได้มีโอกาสมาเยี่ยมแสดงความยินดีรวมถึงแลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะแนวทางการพัฒนาทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ และขออวยพรให้ท่านแม่ทัพภาคที่ สี่ ปฏิบัติหน้าที่และภารกิจให้ประสบความสำเร็จในทุกประการ พร้อมสร้างพื้นที่ให้เกิดสันติสุขทางเครือข่ายโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาสอนศาสนาอิสลาม พร้อม จะเป็นพร้อมจะเป็นให้ความร่วมมือและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องร่วมกัน โอกาสนี้พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ กล่าวว่า มีความยินดีกับโอกาสที่ได้รับตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ สี่ และพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนงานของรัฐบาลและสานต่อนโยบายของกองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้า ทั้งแผนรองรับจังหวัดชายแดนภาคใต้ มาขับเคลื่อนการทำงานต่างๆ ทั้งการควบคุมพื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุ การดูแลพื้นที่ ทั้งการสนับสนุนการขับเคลื่อนด้านการพัฒนา โดยบูรณาการกับทุกภาคส่วนภายใต้ของการสร้างความเข้าใจเพื่อร่วมกันสร้างพื้นที่สันติสุข วันนี้ต้องขอขอบคุณทางเครือข่ายโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ที่ได้มาแสดงความยินดีและขอความร่วมมือเน้นย้ำด้านปัญหายาเสพติดยังคงเป็นนโยบายสำคัญที่ต้องร่วมกันแก้ไขปัญหา และสถานศึกษาไม่สามารถจะละเลยได้ ทั้งนี้ขอยืนยันจะนำประสบการณ์การทำงานในภาคใต้เกือบตลอดทั้งชีวิต พร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถต่อไปครับ